สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Gunplaman ครับ ก็วันนี้ผมจะมาทำการเปิดกล่องนะ กับงาน เก่านะครับที่ไม่ใช่ Master Grade นะครับ แต่เป็น หนึ่งต่อร้อยกันดั้มนะฮะเอาไม่ใช่สิหนึ่งต่อร้อย Destiny Gundam นะครับ ก็เป็นงานเก่า ผลิตกันปีไหน ผมก็ไม่มีข้อมูลนะครับอ่ะแต่คือว่าตัวเนี้ยทำไมผมเอาตัวนี้มารีวิว ก็คือผมจะเอาตัวเนี้ยไป modify นะครับ ก็ไปส่ง ร่วมสนุกกับทาง Tid Gunpla Contest สองพันยี่สิบ นะครับ ครั้งที่หนึ่งนะฮะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับอ่ะ ก็ผมก็ตั้งใจว่าตัวเนี้ยมาทำนะฮะเออ คือที่แรกอะผมก็ตั้งใจเอาบาบาทอสหนึ่งต่อร้อยบาบาทอสมาทำนะ แต่ขามันหักไปผมก็เลยเออ หาใหม่แล้วกันก็เลยได้ตัวนี้มา นี่เดี๋ยวอวดก่อน แล้วผมก็ยังเอาตัวนี้ด้วยครับโมด้วย นี่เลย ก็คือ Strike Launcher เออใช่ไหมเออใช่สิ Launcher Strike Gundam แน่ตัวนี้คือมันน่าจะเป็นงานที่ออกมาไล่ๆกันนะครับของตัวนี้ ก็เป็นหนึ่งต่อร้อยเหมือนกัน แต่เดี๋ยวตัวนี้ไว้ดูรีวิวครั้งหน้า วันนี้ดูตัวนี้ก่อน ผมจะรีบต่อตัวนี้แล้วก็ไปต่อตัวนั้น แล้วก็เอาสองตัวนี้ไปยำรวมกันอ่ะเปิดกล่องกันเลย เออ ให้ดูกล่องก่อนนะ กล่องสมัยก่อนนะ มันก็หน้าตามจะออกเป็นเหมือนอนิเมะนะครับ นี่ก็เป็นแบบ อ่าเขาเรียกอะไรอะอนิเมะที่ใช้คอมพิวเตอร์ทำแล้วอ่ะ อืม เส้นมันก็จะแบบคมๆหน่อย ที่ไม่ใช่box art ที่แบบ เหมือนสมัยก่อนที่วาดมือนะฮะ เออ เออ ก็เป็น รูปแบบของตัวหุ่นข้างๆกล่องนะครับ อืม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น รายละเอียดนะครับ คนขับนะ ตัวยานนะครับ โอเค อ่ะแผงเทมาเลยดีกว่า อืม เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ อันแรกเลยคู่มือครับ คู่มือ นี่คู่มือ บางๆนะ น่าจะไม่เกินสิบแผ่นนะ เออ ประมาณแปดแปดแผ่นสิบสิบหน้านิดๆ ก็คือ คู่มือเนี่ย ก็หน้านี้เป็นหน้าสีนะหน้าแรกนะเออหน้าแรกเป็นหน้าสีเป็นแผงนะนะ เออไว้เช็คกับไว้เช็คกับงานจริงได้ว่าแผงไหนสีอะไรบ้างนะ แล้วก็มีรายละเอียดในการติด สติ๊กเกอร์เหรอเออไม่ใช่สิ อ๋อ รายละเอียดทั่วไปเออเหมือนที่ปัจจุบันนี้มีนะฮะหน้าหน้าหน้าที่สองส่วนหน้าที่สาม ก็จะเป็นการประกอบแบบ คือดูดูแล้วมันเหมือน high grade อ่ะมันเหมือนแผ่นพับ high grade นะเห็นไหม เออ นะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะ หน้ากลางไม่ใช่หน้าสีนะครับ แล้วหน้าสุดท้ายก็จะเป็นไกด์สี เป็นไกด์สีนะ ไม่ใช่เป็นการติด decal นะ เพราะตัวเนี้ยผมดูแล้ว มันไม่มี decal มานอกจากสติกเกอร์ฟอยล์นะครับ หน้าสุดท้ายก็เป็นข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ของตัวหุ่น คู่มือรุ่นอ่าคู่มือสมัยก่อน อืมให้ผมเดาตัวเนี้ยมันคงผลิตมาอย่างต่ำๆสิบห้าปีแล้วแหละใช่ไหมน่าจะประมาณนั้นนะ เพราะซีรีส์นี้มันช่วง สองพัน ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนี่ สองพันห้า เออก็ประมาณสิบปีนิดๆนะครับตัวนี้ อ่ะแผง นะฮะเราก็มาดูแผงกันนะครับแผงที่แกะมาทั้งหมดเนี่ยประมาณเท่าไหร่วะไม่ใช่ประมาณเนี่ย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ทั้งหมดสิบสามแผงในนี้นะครับแยกสีมาได้หลายสีเลยเออก็ถือว่าเออดีนะทำมาดีนะกับงานเก่าๆที่แยกสีได้ขนาดนี้อ่ะ อันแรกเลยก็ดูแผงสีขาวก่อนละกันแผงสีขาวเรียบๆก่อน นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตรงขานะครับนี่ ตรงขาซึ่ง ขารุ่นกันก่อนนะ <laughs> มันมันมันก็ประกอบง่ายมากนะมันเป็นชิ้นเดียวนะ เออแล้วก็ประกบเข้าไปเลยสองอันก็เป็นขาแล้วนะครับคือเมื่อก่อนอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะการ การพัฒนาหุ่นโมเดลสมัยนั้นก็น่าจะได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเออเมื่อประมาณสักสิบห้าปีก่อนเนาะแผงสีขาวนะถือว่าทำมา รายละเอียดก็ อืม รายละเอียดก็ไม่ต่างกับตัว Master Grade ของ ของ Bandai เนี่ยแหละครับตัว Master Grade ของ Destiny อ่ะเขายังไม่ได้ reproduct ยังไม่มีเวอร์ชันสองนะฮะ ตัว Real Grade อ่ะสวยกว่านะผมเคยต่อใครใครใครชอบ Destiny อ่ะผมแนะนำของ Real Grade เลย Real Grade ของ Bandai ถือว่าทำมาโคตรสวยเลยนะแต่ Master Grade ยังไม่สวยนะอ่ะ แล้วก็มาดูแผงต่อไปนะมาดูแผงสีแดงดีกว่า แผงสีแดงจะเป็นในส่วนของ backpack ทั้งหมดนะนี่ ก็จะมีรองเท้ากับ backpack เออซึ่งสีแดงอ่ะก็อย่างว่านะ Destiny สีแดงสด สีสดใสแผงพลาสติกดูเนียนตานะฮะ เอออย่างว่าผมต่อจีนมาเยอะเพราะผมมาเจอ Bandai ผมก็โอ้ของดีนะของดีเนื้อพลาสติกดีเป็นอย่างนี้ นะเห็นความแตกต่าง ต่อไปก็เป็นแผง พี ซี แผง พี ซี นุ่มๆนุ่มๆเหมือนเดิมอ่ะ ไม่ได้จับมานานนะครับนี่ แผง พี ซี ก็โอ้โหเรียงกันมาเป็นตับเลยนะ นี่เดี๋ยวถ่ายรูปไปดูใกล้ๆแล้วกันนะเรียงกันเป็นตับเลย แผงแบบว่า เหมือนเหมือนกันอ่ะเยอะแยะหมดเลยนะครับแผงต่อไป เป็นแผงที่เป็นชิลนี่เห็นไหมเป็นชิล นะครับก็ มันมันมันดูเหมือนมันจะนิ่มๆนะเออ อันเนี้ย พลาสติกมันดูนิ่มๆดีอะนะครับ ทำให้ดูอารมณ์เหมือนกับว่าเป็นเป็นแสงจริงๆอะที่มันจะต้องแบบบางๆอะสีบางๆมันจะดูเหมือนเป็นเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะ เป็นแสงที่มันพุ่งออกมาเออผมอธิบายไม่ถูกเว้ยอ่ะ ต่อไปก็เป็นแผงสีเขียวที่เป็นอาวุธปืนนะครับนี่หนึ่งอันเป็นสีเขียวขี้ม้านะอ่อนๆนะครับ รายละเอียดก็พอมีนิดหน่อยไม่เยอะมาก ถ้าผมโมผมคงจะมาเดินเส้นมันเพิ่มดีไหมจะเสียเวลาไหมมีเวลาอีกแค่ไม่ถึงยี่สิบวันนะในการโม เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันแล้วก็แผงสีดำ ก็จะเป็น Backpack นะครับ backpack เหมือนกัน backpack แล้วก็ข้างๆเอวมันนะครับ สีดำ สีดำหล่อมาเนียนตานะครับดูดี ดูดี คือมันดูดีอยู่แล้วอ่ะ เออ ผมไม่รู้พูดไงมันดูดีอยู่แล้วนะ จากคนที่ต่อจีนเยอะๆนะ <laughs> อ่ะ แล้วก็แผงสีฟ้านะครับ แผงสีฟ้าจะเป็นดาบ นี่ ดาบ ก็ เออ อันนี้ก็รายละเอียดแล้วจะเยอะหน่อยนะครับ ผมว่าผมจะเอาตัวนี้เป็นอาวุธให้มันถือแหละ หมายถึงตอนที่ผมโมนะ ที่หมูยำเอามายำรวมกัน เพราะตัวนี้มีปืนใช่ไหม ตัวนี้มีดาบ เอามารวมกัน แล้วก็สีน้ำเงิน สีน้ำเงินนี่ก็เป็นสีน้ำเงินเข้มๆนะครับ เป็นสีน้ำเงินเข้มๆ เป็นในส่วนของตรงมือครับ ข้อมือ อืม แล้วก็หน้าอก หลัง อืม หัวไหล่นะ ประมาณนี้สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็แผงสีเทาซึ่งให้มาแผงเดียว ตัวนี้คงไม่มีโครงในนะครับ อืม เป็นงานเก่าเนาะ ไม่น่ามีโครงใน แผงสีเทามันเลยมีมาแผงเดียวนะครับ แล้วก็แผงที่เป็น multicolor นี่ มาด้วยกันเลย สี่สีนะครับ มีเหลืองขาวแดงเทา ก็เป็นเกราะข้างนอกตรงหัวปืน อืม อ่า แค่นี้นะครับ แล้วก็เป็นแผงใส อ่ะ แผงใสนี่ก็เป็น part ใน อ่าเขาเรียกอะไร เอฟเฟกต์อ่ะ เป็นเอฟเฟกต์ของอาวุธตัวดาบนะครับ อืม ก็แผงมันหมดแล้วนะ ทีนี้ก็จะมีสติกเกอร์ฟอยล์นะครับ ให้ดวงตามาหนึ่งดวง แล้วก็สีแดงกับสีเหลือง สีเขียว ซึ่งเอาไว้ติดตรงน่าจะบนหัวมันนะฮะ ตรงบนหัวมันนะครับ ซึ่งอันสุดท้ายเนี่ย ผม ผมไม่เคยแกะงานเก่าไง ผมก็เคยเจอครั้งแรกเหมือนกัน กับป้ายแผ่นใสที่เป็นแบบเนี้ย เออ สวยไหม ผมชอบนะ ผมเปิดมาผมเห็นเฮ้ย เจ๋งดีว่ะ แล้วมันก็จะเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเหมือนกับมีรายละเอียดนิดหน่อยอ่ะ เป็นรายละเอียดของคนขับอ่ะ อ่า ชื่อชิน อาสุกะใช่ไหม อาสุกะ อายุ สิบหก ปีนะครับ น้ำหนักร้อย น้ำหนัก ห้าสิบห้า พูดผิด น้ำหนัก ห้าสิบห้า สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะ เออ อะไรก็เนี่ย มองไม่ค่อยเห็น อืม วันเกิดเหรอ วันเกิด อะไรอะ เดือนสิงหาวันที่หนึ่งนะครับ อืม เลือดกรุ๊ปโอ เออ นะฮะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น อ่า ชื่อของตัวนางเอกนะครับ ชื่อสเตลล่าเหรอ ผมจำชื่อไม่ได้จริงๆนะ ผมดูนะแต่ผมจำชื่อไม่ได้ เออ อ่ะ ช่างมัน ไม่มี ไม่มีอายุ <laughs> ไม่มีอายุมีส่วนสูงมีน้ำหนักนะ มีเลือดกรุ๊ป เอ นะ เออ อ่ะ เอาเป็นว่ามันก็จะเป็นแผ่น ที่แถมมาเท่ๆ ผมเดาว่าไอ้กล่องนั้นก็จะเป็นคีระแหละนะครับนะ อ่ะ ก็ตัวนี้ผมก็จะต่อเสร็จแล้วผมก็จะทำการรีวิวอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เพื่อที่จะรีบไป modify ไปยำรวมกันนะ ถ้าใครอยากรู้จะออกเป็นยังไงก็ติดตามได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะ ไว้ดูคลิปถัดไปกดกระดิ่งไว้เลยจ้า กิ้งๆนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ